สนับสนุนโดย YM Surf Farm บริการฟาร์ม RTA จัดรูนไต่หอ และอื่นๆอีกมากมาย ต้อง YM Surf Farm เท่านั้นครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ คราวนี้ก็จะมาถึงการ Review monster เจ้าตัวกระเป๋าปีศาจธาตุที่ 3 ของเรานะ นั่นก็คือธาตุลมนั่นเอง หรืออีกชื่อนึงเรียกว่า ไลล่าครับผม ไลล่าเองก็เป็น monster สายสนับสนุนนะครับ เช่นเดียวกับเจ้าไอรีนหรือว่าเจ้าตัวกระเป๋าปีศาจธาตุน้ำนะครับ ต่อไปเราไปดูในด้านของ skill กันบ้างนะครับ skill แรกนะครับ เจ้าตัวไลล่าจะทำการโจมตีศัตรูแล้วก็มีโอกาส 50% ที่จะแปะ buff ฉลับเป็นระยะเวลา 2 turn ครับผม skill ที่ 2 นะครับ เจ้าตัวไลล่าจะทำการโจมตีศัตรูแบบหมู่ 2 ครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยจะมีโอกาส 50% ที่จะปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังออก 1 อัน แล้วก็แปะ debuff ดาบหักเป็นระยะเวลา 2 turn ครับผม แล้วก็มาถึง Highlight ของเจ้าตัวไลล่านะครับผม skill 3 ซึ่งเป็น passive skill นะ เมื่อเจ้าตัวไลล่าเนี่ยโจมตีศัตรูที่มี buff แดงบนหัว จะมีโอกาส 80% ที่จะแปะ debuff block ไม่ให้ศัตรูปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังออกเป็นระยะเวลา 1 turn นะ และนอกจากนี้ทุกๆ ครั้งที่ศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ยติด buff แดง เกจการโจมตีของเจ้าตัวไลล่าเองจะเพิ่มขึ้นทีละ 10%ต่อ 1 buff แดงนะเพื่อนๆนะ จากตัวอย่างนะครับร่มไฟ skill 3 แปะ debuff แดงนะทำให้เกจของเจ้าตัวไลล่าเนี่ยเพิ่มขึ้นเต็มหลอดเลยนะเพื่อนๆ ในส่วนของ Leader Skill นะครับเจ้าตัวไลล่าเนี่ยจะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มพลังป้องกัน 44%ให้กับพรรคพวกในโหมด Arena เท่านั้นนะครับ ในส่วนของ rune ก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ เนื่องจากเป็น monster ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ผมก็เลยไม่ทราบแนวทางการใส่ rune ที่ชัดเจนนะ ผมพยายามแนะนำแนวทาง rune ที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับมันนะเพื่อนๆนะ ผมเลือกที่ใส่เป็น rune stun ครับผมหนักไปทางแม่นยำเยอะๆนะลำดับการออกผมอยากให้มันเนี่ยออกตัวแรกๆนะ พูดง่ายๆว่าออกก่อนตัวที่แปะ buff แดงได้ครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวมันเนี่ยน็อก turn จากตัว passive skill 3 ของมันนะเพื่อนๆ ในส่วนของวิธีการเล่นนะครับ ผมจะเอาไปใช้ในโหมด Siege War นะ โดยไปกับโทโมเอะ ล่มไฟแล้วก็เจ้าตัวไลล่านั่นเองนะครับ โดยลำดับการออกจะเป็นไลล่าออกตัวแรกนะ ตัวที่ 2 ก็คือเป็นล่มไฟและตัวสุดท้ายก็เป็นโทโมเอะครับ เปิดมาไลล่าก็ใช้ skill 2นะครับ ต่อไปเจ้าตัว ร่มไฟก็ skill 3นะ แปะ buff แดงทำให้เกจของไลล่าล้นมาแทรกนะ แล้วก็ตีเพื่อแปะ buff ห้ามลบ buff นะ แล้วก็จะทำการกระจาย buff ห้ามลบ buff ออกไป เพื่อนๆสังเกตเห็นได้ว่า buff ลบ buff เนี่ยจะไปติดอยู่บนหัวของออไฟด้วยนะ เพื่อนๆสังเกตการเข้า turn ของออไฟนะว่าออไฟเนี่ยจะไม่ทำการลบ buff นะ จะทำการลบไอ้เจ้า buff ห้ามลบ buff มันออกไปก่อนนะเพื่อนๆนะ ต่อไปเราก็พยายาม ตีกระจายกระจายไปนะเพื่อนๆนะแล้วก็พอ เข้า turn เนี่ยเราก็พยายามแปะ debuff ใส่ออไฟนะเห็นไหมแปะติดอีกแล้ว buff ห้ามลบ buff ออไฟก็จะลบ buff แดงออกไม่ได้นะเพราะติดเงื่อนไขของต้องลบ buff ไอ้เจ้า buff บล็อกห้ามลบ buff นะเพื่อนๆนะ ต่อไปแล้วก็ตีครับผม เห็นไหมออไฟติดอีกแล้วครับผม buff ห้ามลบ buff นะ นี่เห็นไหม นี่คือวิธีการเล่นเบื้องต้นนะที่ผมแบบพยายามหามาดูนะคือมันสามารถชนะ monster กันบ้านที่มีความสามารถ ล้าง debuff แดงนะเช่นออไฟ อีฟิตมืดผมคิดว่าน่าจะได้เหมือนกันนะเพื่อนนะโดยวิธีการเข้าเราต้องการจะไปแปะ buff แดงใส่เขาแล้วก็จะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถลบ buff แดงนั้นออก เราก็จะมีทางเลือกเพิ่มก็คือใช้ตัวไลล่านี้ได้นะเพราะว่าการที่เราไปแปะ buff แดงใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเกจการโจมตีของเจ้าตัวไลล่าก็จะเพิ่มด้วยและเราก็สามารถตีเพื่อบล็อกการลบ buff ของฝั่งศัตรูได้ผมมองว่าเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างจะดีอีกตัวหนึ่งเลยนะเพื่อนๆนะในส่วนของ monster ที่ผมคิดว่าไปกับไลล่าได้เก่งอีกตัวหนึ่งก็คือกิกินะเพื่อนนะเพราะว่าเป็น monster ที่สามารถแปะ buff แดงให้ฝั่งตรงข้ามแบบทุกตัวนะเพื่อนนะ แล้วทุกๆครั้งที่กิกิเข้า turn เนี่ยไลล่าก็จะเกจเด้งนะผมมองว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นคู่หูที่เรียกได้ว่าเก่งมากๆอีกคู่หนึ่งนะถ้าผมเดานะเพื่อนๆนะถ้าผมเดานะ <laughs> ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการ Review monster ที่ชื่อว่าไลล่านะหรือว่ากระเป๋าปีศาจธาตุลมนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิป monster ตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะเพื่อนๆนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
ฉันต้องทำใจ อยากบอกเซ็ตยอ สู้ต่อ สู้พอซีมอสองหอใส่ไข่เซ็ตเยียสู้เตียเซ็ตเยียสู้เตียเสียเมียอะอย่าไปเศร้าพอเศร้ารอซี่พอเศร้ารอซี่พออะอย่าไปเศร้าพอ เศร้ารออยากบอกว่าน้องน้องอย่าไปซี่พอ ก็เธอไม่ชอบเราฉัน